จนสลบสลายจะเป็นจะตายทั้งจริงไม่จริง นั่นวิธีต่อสู้กับสิ่งชั่ว หนักขนาดไหน ความชั่วมันหนักขนาดไหนความดีหนักขนาดไหนมันถึงทันกัน ความหล่อแหละหนักขนาดไหนความจริงจังหนักขนาดไหนมันถึงทันกัน ทำไมไม่เอามาคิดถึงอย่างนี้ นะแต่ที่มันเอาเป็นเครื่องมือจับใส่นั้นใส่นี่ ครูอาจารย์ว่าบ้างก็ว่าดุว่าด่านั่นเห็นไหมเป็นเครื่องมือแล้วอย่างนั้น เป็นเครื่องมืออย่าง รื่นมือมันแล้วอย่างนั้น กิเลสมันไม่ได้หล่อแหละแต่มันทำคนให้หล่อแหละแน่เราพูดแล้วนี่ มันจะแก้มันยังไงจะแก้แบบหล่อแหละอย่างนี้เหรอ แบบหลักลอยอย่างนี้เหรอ แล้วเหลวไปเหลวไปทุกวันทุกวันนะ เข้ามามากเข้ามากเขาเลอะเลอะเทอะเทอะไปหมด เราที่เคยดำเนินเคยปฏิบัติมากับครูกับอาจารย์ปฏิบัติมา โดยลำดับลำดา มันเป็นยังไงยังไง เจ้าของพูด สำเนียกศึกษาอบรมเองทำไมมันจะไม่รู้แล้วกับเวลาที่อยู่กับหมู่กับเพื่อนนี้เป็นยังไงมันทำไมจะไม่รู้ จดหมายผมทิ้งไว้นั้นให้เป็น ให้สลักหลังไปส่งไปออสเตรเลียกันนะดิ ชื่อพระชื่อ มหาสมัยนะ เขียนเป็นทางที่ มหาสมัยนะ วัดอะไรที่ นู่น ออสเตรเลียน่ะ
วัดพุทธรังสี
เนอะ
พุทธรังสี
พุทธรังสีเลย มหาสมัย เขียนขึ้นมา หลายวันนั่นแหละเพิ่งตอบ ผมเขียนชื่อภาษาไทยก็เขียนไว้ข้างบนแล้วว่ามหาสมัย แล้วก็เทปนั้นน่ะ เอามาให้ท่านนพดลหรือใครเอาไปท่านนั้นท่านนพดลไป ผมฟังแล้วแหละ อ๋อท่านนพดลเสีย แมลงสาบเอามัดติดคอท่านเสีย ยินไหม แมลงสาบมัดติดคอเสียทำไมมันดื้อนะ ก็ไม่ออก มัดติดคอ อันนี้ก็จะมาใส่บาตรที่นี่ แล้วให้ เธอนะพระนะ มันเห็นพระน้อยนะวันนั้นนะใช่ไหม ที่เราเดินมา เขตตอนน่ะวันนั้นน่ะ น้อยใช่ไหม ท่านน้อยนี่มีสะดุดหัวใจอยู่หลายหนหลายหนอยู่นะ มันเป็นยังไงก็ไม่รู้นะพระองค์นี้นะ ไปกุฏิเราก็เหมือนกัน เหมือนกับภาคทันกันไว้นะเดี๋ยวนี้นะ แต่กุฏิเราก็มันเป็นยังไงอยู่ในหัวใจเรานี่มันพูดไม่ถูกมันหักเป็นอยู่ในนี่ นี่เรายังรู้แต่มันพูดไม่ได้ มันพูดไม่ถูก มันมีอะไรอยู่ในหัวใจ เราบิณฑบาตตาเธอนู่นเธอนี่นี่องค์นี้เลย ผมไม่ลืม ถ้าอย่างนี้มันจะลืมได้ยังไงก็สอนหมู่เพื่อนนี่มันจับปุ๊บเข้าในหัวใจสะเทือน เข้าในหัวใจแล้วมันจะลืมได้ยังไง เพราะเรามันบอกแล้วว่าเราไม่ได้สอนเล่นๆสอนหมู่เพื่อนรับไม่รับเล่นๆนี่นะ เราจึงไม่อยากรับ ถ้ารับไปกินทุกอย่างทำอะไรกินทุกอย่างบอกแล้ว เหตุผลไม่พร้อมไม่เอาเนี่ย ถ้าแบบถูๆไถๆจำใจจำเคี้ยวจำกลืนอย่างที่มันเป็นมันก็เป็นอย่างนี้แหละ บิณฑบาตหลักของบิณฑบาตท่านว่าไงท่านสอนไว้ในหลักพระวินัยหรือไม่ได้ดูเหรอ มันสู้ดูหน้าคนดูสู้การเถอไม่ได้เหรอ ดูธรรมดูวินัยมันไม่ดียิ่งกว่าการเถอการมองนั่นเหรอ บิณฑบาตเป็นกิจวัตรของพระดำเนินยังไงปฏิบัติยังไงในพระวินัยมีอยู่แล้วนี่ ความว่า งอนั่ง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  เป็นนักศึกษา